สวัสดีเพื่อนๆชาว Seven Knights เกาหลีทุกคนนะครับ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับอัปเดต patch ประจำสัปดาห์นะ โดยในครั้งนี้เป็นการอัปเดต patch ประจำวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองห้าหกสาม นะครับ โดยเริ่มต้นมาก็มีเนื้อเรื่องที่เป็นเนื้อเรื่องตอนที่ฮายองโดนเอนเต้ดูดเข้าไปในโลก Abyss นะ ที่เอนเต้สามารถแบบสร้างไอ้ Black Moon ได้นะ ก็อันนี้จะเป็นเนื้อเรื่องต่อจากตรงนั้นเลยนะ ก็คือหลังจากฮายองโดนดูดเข้าไปแล้วเนี่ย ปรากฏว่าได้มีความช่วยเหลือนะครับ มาจากเสียงของคุณพ่อเธอนะตะโกนมาให้เธอนั้นรู้สึกตัวนะครับ แล้วบอกให้เธอรับพลังเอาไว้นะ สุดท้ายฮายองเราก็เลย Mist Awake นะครับ ส่วนเนื้อเรื่องเนี่ยต้องขอบคุณเพจ Terra Library นะ ก็ไปติดตามเขาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งชื่อเพจไว้ที่ด้านล่างนะ search หาในกลุ่ม Facebook นะครับ ก็จะมีเนื้อเรื่องโดยละเอียดนะ ก็สรุปคร่าวๆก็คือเป็นเนื้อเรื่องที่ฮายองเรา Mist Awake นั่นเองนะครับ สิ่งสำคัญในอาทิตย์นี้ก็คงอย่างที่พูดไปนะ ก็คือฮายองเราได้ Mist Awake นะ ส่วน skill เนี่ยหลังจากตัวล่าสุดโผล่มานะครับ ปรากฏว่าไม่มีการเปลี่ยนแปลง skill เลยนะ เพราะฉะนั้นผมก็จะขออนุญาตไม่กล่าวถึงตัว skill นะครับ เพราะว่าแน่นอนนะครับว่ามันเหมือนเดิมนะ ส่วนอันอื่นพวกแอนิเมชันอะไรก็เห็นไปในตัว พี วี หมดแล้วนะครับ ก็เราจะพูดถึงเรื่องอื่นเลยนะ อย่างแรกเลยก็คือฮายองทำการ Mist Awake เพราะฉะนั้นชุด costume ของเธอนะครับ เลยทำการ resale นะ นี่นะ ใครชอบชุดไหนอยากได้ชุดไหนก็เอากลับมาขายแล้วนะครับ แต่โดยส่วนตัวผมว่าตอนนี้คนส่วนใหญ่น่าจะฮิตชุด Mist Awake เธอมากกว่านะอ่ะงั้นเดี๋ยวเรา Mist Awake เธอซะหน่อยแล้วกันนะครับ นี่นะครับก็ใช้ สี่ร้อย หินนะ เพราะว่าเป็นตัวธรรมดานะครับ ถ้าเป็นตัวพิเศษเนี่ยส่วนใหญ่มันจะ ห้าร้อย นะ อ๋อ บางคนอาจจะแปลกใจนะครับ ว่าผมเนี่ยทำไมถึง Mist Awake เธอนะ ทั้งที่ความจริงแล้วในคลิปเนี่ยผมไม่ค่อยเชียร์เธอเลยนะครับ เหตุผลง่ายๆครับ สวย <laughs> สวยงามต้องมาก่อนนะครับ อีกอย่างหนึ่งผมเป็นสายแบบเก็บสะสมอยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นเกมมีอะไรให้ทำก็ทำดะนะครับ อีกอย่างฮายองมาน่าจะมีกิจกรรมส่วนตัวของเธอนะครับ ที่ให้ Mist Awake เธอแล้วก็ตีบวกเธออะไรอย่างนี้นะ ถือว่าเป็นการเข้าร่วมกิจกรรมไปอีกทางหนึ่งนะ และตอนนี้ก็ได้สิ้นสุด Guild War กับ Guild Dungeon แล้วนะ Guild Dungeon ตัวที่เราตีหาตังกับตัว Guild War ที่เราลบค่ากันนะ ตอนนี้ก็สิ้นสุดแล้วนะครับ ของมาแล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นการเลือกของรัก option top นะ ตอนนี้นี่มีถึงพี่งูเลยนะ อันนี้นี่ใครยังขาดอะไรก็อย่าลืมไปเลือกกันนะ แล้วก็ต่อมาก็เป็นตัวละครพิเศษนะครับ เหมือนกันนะ มีถึงพี่งู อันนี้ที่ใครยังไม่ห้าสิบก็อย่าลืมไปเลือกกันนะ แล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือชุด costume นะ อันนี้เนี่ยเป็นชุด costume ของออก้านะ ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าจะตรงหรือเปล่า ชุดก็ดูดูเหมือนจะสวยนะ ดูขนขนฟูฟูนุ่มนิ่มนะ ผมเองก็รู้สึกว่าน่ารักดีนะครับ แต่ผมว่าหน้าตามาดูกลมๆไปหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะ ดูมันตันๆไม่ค่อยไม่ค่อยพลิ้วๆไงไม่รู้นะ อาจจะเป็นว่าอาจจะมีคนชอบนะอ่ะต่อมาเป็นกิจกรรมอีกสองตัวนะครับที่เข้ามาแล้วนะ อันแรกเนี่ยก็คือให้เราลงผจญภัยตามปกติแหละครับ แล้วก็ลุ้นว่าจะเจอฮายองนะ ก็ฆ่าแม่นางซะ ก็จะทำการได้ของรางวัลตามนี้เลยนะ ก็คือเจอฮายองแล้วก็ผ่านด่านนั้นหนึ่งครั้งก็จะได้เศษตัวละครธรรมดาร้อยหนึ่งส่วนสองครั้งจะได้แพ็กสุ่มโซอันหนึ่งสามครั้งได้เศษตัวละครธรรมดาร้อยหนึ่งและสุดท้ายก็คือแพ็กเอ้ยแล้วก็อันที่สี่นะครับจะเป็นแพ็กสุ่มโซ อันหนึ่งและสุดท้ายนะครับเมื่อเจอแม่นางครั้งที่ห้าแล้วผ่านได้เนี่ย ก็จะได้เศษตัวละครพิเศษห้าสิบ หนึ่งอันเลือกได้นะโดยที่ไม่มีน้องมดนะครับน้องเอเต้นะกับตัวละคร โอ Seven Knights นะ ส่วนอันสุดท้ายนะครับกิจกรรมอีกอันหนึ่งก็คือให้ Miss Awake ฮายองรวมถึงตีบวกสิบนะครับก็จะได้สไลด์เอาไว้ตีบวกมิดกับเศษตัวละครธรรมดาเลือกได้ก็อย่าลืมไปทำกันนะส่วนอีกสองกิจกรรมที่ยังไม่เข้ามาเนี่ยอันบนเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นมังกรนะครับวันกิจกรรมมังกรน่าจะเข้าวันเสาร์นะเดี๋ยวตอนกิจกรรมเข้ามาเดี๋ยวผมทำคลิปแยกให้อีกทีนึงนะครับ ส่วนกิจกรรมอีกอันนึงที่ให้ทำแค่สองวันเนี่ย อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นกิจกรรมอะไรนะแต่น่าจะเป็นกิจกรรมที่ไม่ยากนะครับเดี๋ยวรอมันเข้ามาแล้วถ้าไม่ได้เป็นกิจกรรมเฉพาะทางอะไรก็แค่เล่นเกมแต่ปกติก็น่าจะได้ทรัพยากรนะเอาละครับสำหรับอาทิตย์นี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับโดยรวมก็ถือว่าเป็นการอัปเดตที่ไม่ค่อยหวือหวาเท่าไหร่นะเพราะฮายอง Miss Awake มาดันลงโหมดเฉพาะทางนะครับโหมด Mercenary เลยไม่ส่งผลอะไรต่อรูปเกมเท่าไหร่นะไม่รู้ว่าจะมีการทำอะไรไหมในอาทิตย์หน้านะหวังว่าอาทิตย์หน้าจะมีอะไรให้ตื่นตาตื่นใจนะเพราะสองอาทิตย์ก่อนเนี่ยก็อัปเดตจืดมาสองอาทิตย์เลยนะครับอาทิตย์นี้ฮายองมิดก็ไม่ได้หวือหวาเท่าไหร่ อาทิตย์หน้าถ้าไม่ใช่ตัวเก่า Miss Awake ก็ขอเป็นตัวละครใหม่มาพีคๆเลยแล้วกันนะเพราะตอนนี้เนี่ยก็ถือว่าเงียบเหงาหลายทีแล้วนะครับกิจกรรมก็ไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่นะ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ